ครับสวัสดีครับกับ JibJib channel นะครับวันนี้มาแจ้งกันอีกทีนะครับสำหรับการหาเงินเข้า เพพาว นะครับหลังจากที่ผมหยุดทำไป สอง เดือนได้แล้วนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่า เพพาว จะ ยกเลิกบัญชีของ ส่วนบุคคลนะครับ ตอนนี้ เขาต่อให้เรา ใช้งานได้ต่อแล้วผมก็เลยกลับมาลุยนะครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำเจ้าตัว แอปพลิเคชันนี้นะครับ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ชื่อว่า streetbees นะครับ ถ้าใครยังไม่เคย ก็กลับไปดูคลิปแรกผมได้นะครับ อันนี้ผมมาเห็นแล้วตกใจเลยว่า ราคาเขาเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับ จากเมื่อก่อนผมรับคลิปละ หก บาท ตอนนี้ คลิปละตั้ง สิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ เหมือนกับการกลับมาของเขายังมี หก บาทเหลืออยู่นะครับ สี่ บาทก็มี และที่ตกใจนะครับก็คือมี แปดสิบ บาทด้วยนะครับ ซึ่งถ้าทำผ่านอันนี้ถือว่าคุ้มเลยนะได้ค่าพิซซ่าเลยนะเนี่ย ก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ วิธีนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปเดิมที่ผม แนะนำไปตอนแรกนะครับของตัว streetbees นะครับ ก็อันนี้มาบอกกล่าวกันแล้วว่า เพพาว กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ เข้าไปทำได้หมดเลย ก็เลยอยากจะมาแนะนำกับเพื่อนๆนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ กลับมาทำกันครับ ตอนนี้ผมเริ่มกลับมาทำแล้ว หลังจากที่ผม พักไประยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาทำเงินออนไลน์อีกแล้วนะครับ ก็เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ กับ JibJib channel นะครับ วันนี้ส่วนของแบบสอบถามนะครับ streetbees ครับ ไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ